ทางใส่
น้ำห้อน
อันนี้น้ำฮ้อนเรามีบ่นี่ บ่มีบ่
ได้ตลอดเงินทอนน่ะได้บ่เบิดจักเที่ย แต่มันเบิดมันบ่ฮู้มึงอ่ะ แต่มันเบิดมันบ่ฮู้มึงอ่ะ
จะกินอะไรดี
เงินกี่กว่า อันนี้มีเงินเหลือได้นี่200,000 204,000ในมือได้นี่
ป้า
ปีนี้จะบาทเราประมาณ1,000สี่ให้10,000
1,100 300,000
นี่10,000ตัว
10,000กับ3 ล้าน 3 ล้านสี่ใส่เงินล้าน
ตายแล้ว
อันนี้10,000เนี่ยหมื่นกีบ
แต่เขาร้านอาหารมื้อนึงอะบ่พอได้น่ะ
บอก
ปาเต้ก้อนใหญ่เพิ่นเอิ้นหยังข้าวจี่
ข้าวจี่ปาเต้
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 ก้อนใหญ่ 1,500
เอา
15,000 กีบ
15,000 กีบ
15,000 กีบ
เป็นเงินไทย 15,000
เออ
แม่นบ่
15,000 กีบ
อันนี้ 15,000
เดี๋ยวมืออื่น
อืม
15,000หมดดิ
อร่อยอ่ะเนี่ย
อร่อยใช่ไหม
เนี่ย
เติมยังบ่
บ่ดีแล้ว
มันก็กรอบดีเลยเนาะ
เออ
ถ้าใส่เอาปลาท่องโกมันใส่แซ่บแม่คนมาโก
เอาแก้วมาให้นะแป้วไม่รู้
น่า
ได้เด้อว่ากันว่าจะได
พี่แบงค์เด้อ
เฮ้ยเดี๋ยว
อร่อยไหมอร่อยไหม
เต็มที่นี่นะเครื่องบ่เต็ม
โอเคเนาะได้อยู่ มันก็สมที่เขาบอกว่า มันโอเค มันมีอะไร
พี่ว่าแซ่บคนเบอร์เกอร์
หมูหยอง
มันยังบ่แม่นร้านนั่นแซ่บคัก
แซ่บ
แต่ว่าตัวนี้บ่ทันได้
หมูหยองหมูย่อ มีอย่างในอีกนี่
มีผักซี่
แดงผัก
ซี่ มีหัวไชเท้า
ใช้เท้าดองบักฮุงดองบักแตง
อ๋อมีหมูหุงพอหมอ
นี่หลายเด้ธรรมดาที่มีบักหลายอ้ายกินข้าวกี้บ่เนี่ย ลงกินหยังก็บ่กิน ไปไปไปเก็บไป
ไปโรงเรียนเหรอ
อยู่แล้วมันวุ่น
กินข้าวจี เบียร์มาแล้ว
พอกินได้อยู่
โอ้ผมกินเลยเมื่อเลยครับ
บ่เบียร์เหล้าบ่กินเลย
ห่วยนี่มันน้ำย่อย
กินเลยเมื่อครับ
น้ำไม่ออกเด้อ
เอาแก้ว
โอ้มันมีน้ำซอสน้ำเหลว
โอ้โหแล้ว
เอาแก้วเงานี่บ่
เอาแก้วให้เพิ่นงามเอาไว้เด้
บ่
น้ำเอาเพื่อโอ้กาแฟให้กาแฟแล้ว
กำลังน้ำอยู่
บ่ได้กาแฟนี่ มันตกเลย
ตอนนี้ ทุกคนอยากให้พ่อมาหอดเร็วๆ เพราะว่าพี่อ้ำจะเอาเงินเดือนให้พ่อ
เออ
แล้วก็พ่อจะได้เลี้ยงเท่า
แม่นบ่อุ้ย
บ่ วางแผนแล้วว่าแต่สมมติว่าบ่ฝากเงินเดือนเรา หนูจ่ายไปสุบาท
จอดจับแล้วมือผมจับเขา
เงินเหลือครบพอถึงเวลาเขากลับแล้วสิได้เงินเดือนครบขาดทุน
ขาดทุน
หนูขาดทุน
อ่านมา
แล้ว อ่านมาแล้วหนูให้เงินเดือนเราเลยในบินแล้วใส่ใจของเราเอง